คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านนะครับ อันนี้ก็มาถึงคลิปสูตรหลักสิบล่าง 5 ตัวเด่นเนาะ5ตัวเด่นนี่เป็นสูตรใหม่นะครับ เพราะว่าสูตรที่ผมให้ไปงวดที่แล้วอ่ะเขาหลุดทั้ง2สูตรเนาะ หลุดทั้ง2สูตรผมก็เลยทิ้งเลยนะครับ ผมก็มาคิดคำนวณสูตรใหม่ให้ สูตรนี้ก็ไม่ยากนะพี่น้องก็เอา3ตัวท้ายรางวัลที่1มาเห็นไหมครับ3ตัวท้ายรางวัลที่1มาก็517ของวันที่1กรกฎาคม517ก็ไม่ยากก็เอานำหลักร้อยมาบวกหลักหน่วย เอาหลักร้อยมาบวกกัน2ครั้ง แล้วก็มาบวกหลักหน่วย แล้วก็ได้ผลลัพธ์มาบวก1บวก2บวก2บวก2ครับ บวกผลลัพธ์เนาะ นี่ผมก็จะคิดคำนวณให้ดู ก็นำหลักร้อยมาบวกกัน2ครั้ง5บวก5แล้วก็มาบวกหลักหน่วยบวก7ก็ได้17นะครับ5บวก5บวก7ก็ได้17ก็ดึงหลักหน่วยมาเอาเลข7มา7บวก1ได้8 8บวก2ได้0ได้10นะครับได้ก็เอาเลข0มา ก็เอา0บวก2ได้2 2บวก2ได้4เห็นไหมครับ ก็จะเป็น 0x 2x 4x 7x 8x เข้ามาเลข7เห็นไหมครับหลัก10อะมา70เนาะก็งวดของวันที่16กรกฎาคมเห็นไหมก็เอา725มาเหมือนเดิมเอา7บวก7บวก5ก็ได้19เนาะได้19แล้วก็เอา9มาบวก1ได้10 0บวก2ได้2 2บวก2ได้4 4บวก2ได้6ก็จะเป็น 0x 2x 4x 6x 9x เข้ามา6เห็นไหมครับหลัก10แล้วก็งวดของวันที่1สิงหาก็เอา2 3ตัวมา3ตัวท้ายรางวัลที่1ก็เอา2บวก2บวก1เห็นไหมครับเอา100บวก100บวกหน่วยแล้วก็ได้ผลลัพธ์มา5 5บวก1ได้6 6บวก2ได้8 8บวก2ได้10 0บวก2ได้2เห็นไหมครับก็จะได้ 0x 2x 5x 6x 8x เข้ามา2 3แล้วของวันที่16สิงหาเนาะก็ออกมา2 3เห็นไหมครับ16สิงหาอันนี้ก็มาคำนวณของวันที่1กันยาก็เอาเลขของวันที่16สิงหามาคำนวณก็7 บวก7บวก0นะครับเห็นไหมหลักร้อยบวกหลักหน่วยนะครับ หลักร้อยบวกหลักร้อยบวกหลักหน่วยเราก็จะได้4 7บวก7บวก0ได้14ก็ดึงแต่เลข4มา4บวก1ได้5 5บวก2ได้7 7บวก2ได้9 9บวก2ได้11เห็นไหมครับ ก็จะเป็น 1x 4x 5x 7x 9x เขาก็มาเลข7นะครับงวดที่ผ่านมา ก็เข้ามาแล้ว1 2 3 4 4งวดเนาะ แล้วเราก็มาลุ้นงวดของวันที่16กันยานี้ ตัวนี้ผมวงเล็บไว้นะครับว่าสูตรใหม่เนาะใหม่เนี่ยคือสูตรใหม่นะครับ ก็เอาเลขที่ออกวันที่1กันยาเห็นไหมครับ475ก็เอาหลักร้อยมาบวกกัน2ครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเนาะ4บวก4บวก5ก็ได้8 4บวก4ได้8 8บวก5ได้13นะครับ8บวก5 13และ12 8 9 10 11 12 13ได้13นะครับ ก็เอา3 3บวก1ได้4 4บวก2ได้6 6บวก2ได้8 8บวก2ได้0เห็นไหมครับได้10ก็เอาแต่เลข0ก็จะเป็น 0x 3x 4x 6x 8x เราก็มาลุ้นกันว่าเขาจะเข้าต่อหรือจะหลุดถ้าหลุดผมก็ต้องขออภัยนะพี่น้อง เพราะว่าสถิติมันย่อมมีเข้ามีหลุดเสมอไปนะครับผมก็ย้ำเสมอเนาะ อันนี้เขาก็เพิ่งเข้ามา4งวดติด ก็ขอให้เข้ายาวๆนะพี่น้องเนาะ หลัก10เนี่ย ก็ขอให้มันเข้ายาวๆเราก็มารอชมกันต่อไปเนาะ ก็ขอฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้องด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กด Subscribe ติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะพี่น้องนะ ยังไงก็ต้องขอสวัสดีครับ